สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันกับผลงานที่4แล้วนะ แต่ทีเนี้ยครูอยากให้เห็นผลงานที่1ผลงานที่2ที่3นะ ผลงานที่1ที่มันรวมกันทั้งหมดเนี่ย คุณอย่าลืมขั้นตอนของมันนะ ลงสีก่อน แล้วก็ค่อยๆวาดลวดลายลงไป ผลงานที่2เห็นไหมคะ ก็อย่าลืมขั้นตอนของมันนะ ที่ทำอ่ะ ซึ่งครูก็จะเน้นกับทุกคนมากๆว่าให้ค่อยๆไปอะค่ะ ให้ค่อยๆไป เพื่อแบ่งสีเห็นไหม นี่คือผลงานที่3ที่พวกเราทำกันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะ มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะ มันถึงจะออกมาแบบ mix กันผสมกัน ได้อย่างงดงามนะ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป ลงสีก่อน รอให้มันแห้งแล้วก็ค่อยทำ แล้ววันนี้เราจะมาอยู่กับผลงานที่4ที่มีชื่อว่านกยูงค่ะทุกๆคน เอาละ ทำอย่างนี้นะ เอากระดาษแนวขวาง แล้วก็วาดมือ เราใช้มือเราเหมือนเดิมค่ะ ในการทำ แล้วก็เอาสีมา ก็คือครูใช้สีไม้เนี่ยเพื่อให้พวกคุณเห็นชัดในการวาดมือ แต่จริงๆพวกคุณใช้ดินสอในการวาดนะคะ เห็นไหม เอาละ ทีนี้ตัวนี้ก็ค่อยๆ เขียน หัวมันไปเห็นไหม ค่อยๆไป เห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วคอของนกยูงนี่ก็อาจจะเล็กๆ และตรงนี้ก็อาจจะใหญ่ๆหน่อย ใช้ดินสอในการทำนะ เห็นไหม แล้วก็วาดปุ๊บ แล้วตรงนี้ก็เอาดินสอมาทำเป็นขาไว้ แล้วก็ดินสอมาทำเป็นขาไว้ เห็นไหมคะ นี่คือการทำนกยูงค่ะ แล้วเสร็จพวกคุณก็ลงสี <coughs> การลงสีคือเอาสีน้ำมาลงก่อนตัวอย่างนะ ครูลงแล้ว ครูลงพื้นสีน้ำก่อนนะ พื้นสีน้ำ แล้วครูก็ตกแต่ง แล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง พอปล่อยให้มันแห้ง ครูก็เอาสีมาจุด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  สีน้ำจุดหรือสีจุดหรือปากกาสีน้ำมาจุดก็ได้ มาจุด คือต้องทำทีละขั้นตอนนะ ใช้สีแห้งปุ๊บมาจุดนะคะ แล้วต่อไปเนี่ย เราก็จะมาวาดไง เนี่ยออกไหม เราก็จะมาวาดแบบ มา ให้มันเห็น ตัวนี้ค่ะ เอามาลงลาย วาด ให้มันเห็นลวดลายที่ชัดขึ้น ใช่ไหม ค่อยๆวาดนะ และทีนี้ ก็อย่าลืมขั้นตอนนี้นะ ค่อยๆเขียนไป เติมนิดๆหน่อยๆ เติมไปเถอะ จิ๊กๆ เห็นไหม ค่อยๆเติมไปอะค่ะ ให้มันดูแบบ ให้มันดูในนี้ค่ะ ค่อยๆเติมไปค่ะ อย่าลืมนะ ทุกขั้นตอนที่ครูให้อ่ะ ที่ครูส่งให้อ่ะ พวกคุณก็จะต้องทำ มันให้ได้นะ เห็นไหม เติมอย่างเงี้ยค่ะ ไปให้ทั่วๆ แล้วมันจะให้เห็นความแตกต่างนะ ของการทำอะค่ะ มันเป็นการ mix นะคะ คือ mix ก็ media คือว่าใช้เทคนิคการสร้างผลงานในหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นลงสี วาด หรือ ลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ ต่อเติม แล้วก็ทำ doodle ก็คือขีดขีดเขียนเขียนอย่างเงี้ยค่ะ ลงไป ตรงไหนอยากให้ได้มากก็ใส่ลงไป ใส่เติมลงไปได้ เติมลงไปได้ เติมลงไปในนี้ได้ นึกออกไหม พอใส่ตรงนี้เสร็จแล้ว ก็ค่อยใช้ปากกาสีขาว ในการที่พวกคุณ จะวาดลวดลายลงไปต่อ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ในการเติมเหล่านี้ที่เป็นปากกาสีขาว ปากกาเจลต่างๆนะคะ ก็มาเติมแล้วก็มาทำลายลวดลายต่างๆลงไป แล้วปากกาสีดำเนี่ย เมื่อกี้อะที่เราทำเนี่ย เราเติมตรงนี้เสร็จ เราก็เขียนให้มันเป็นแบบ อย่างเงี้ยค่ะ เติมลวดลายเข้าไปนะคะ เติมมันเข้าไปเลยค่ะ ให้มันเห็นแบบอย่างเงี้ย มันไม่ต้องแบบละเอียดมากมายก็ได้ หมายถึงว่าการลากเส้นน่ะ ขอให้ทำแบบเติมเติมนิดๆหน่อยๆ อยากเติมตรงไหนก็เติมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ก็เติมไปได้ มันให้เหมือนนกยูงอะทุกๆคน ให้มันมีความแบบ คล้ายเหมือนนกยูงในจินตนาการของพวกเราค่ะนึกออกไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้สีขาวค่ะ อยากวาดตรงไหนก็วาด ปากกาเจลเนี่ยหายี่ห้อที่จะเขียนแล้วแบบเขียนดีเนี่ยยากหน่อยนะ เห็นไหมเนี่ย ครูก็แบบ มีปากกาเจลอยู่เหมือนกันนะแต่ก็แบบกว่าจะหาปากกาเจลยี่ห้อเขียนได้ดีเนี่ยก็ใช้เวลาหน่อยนะ นี่ออกไหมคะ ลากไปเลยค่ะ ให้มันเป็นลวดลาย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มีสีทองด้วยนะ เอาสีทองมาเติมด้วย เห็นไหมขนาดสีเขียนยังเขียนไม่ค่อยออกเลย ครูยังแบบต้อง ไปหาปากกาแบบ มาใส่ให้มันดีเลย ค่อยๆเติมไปค่ะ นี่แหละค่ะคือนกยูงค่ะทุกคน ขอให้สนุกนะคะ ค่อยๆทำไปนะ ค่อยๆเติมไปนะ ว่าเราจะใส่นกยูงตรงไหนดีนะ เราก็ค่อยๆใส่ไปนะ อยากจะเติมตรงไหนก็ค่อยๆใส่ไปนะ โอเคไหม อย่างเงี้ยค่ะโอเคนี่คือนกยูงนะโปรดอย่าลืมนะลงสีน้ำก่อนรอให้มันแห้งเติมจุดๆแล้วก็เติมจุดๆเติมสีลงไป แล้วก็มาขีดเส้นรอบๆด้วย fine liner แบ่งสีต่างๆนะ แล้วเสร็จก็ ทำ fine liner เสร็จแล้วก็เอาปากกาเจลลงและที่สำคัญที่สุดสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะได้สีไม้ตรงไหน ก็แต่งเติมไปได้เลย เห็นไหมคะ ใส่สีไม้ลงไปได้เลย ใส่ได้หมดเลยนะคะทุกๆคน เนี่ยค่ะ ใช้ได้ทุกสีใช้ได้ทุกอย่างที่มาต่อเติม ขอให้สนุกนะคะทุกๆคนพบกันใหม่ในอีก 3 วันข้างหน้ากับผลงานที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ